เดี๋ยวช่างเจี๊ยบแกะให้นะครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง และชวนผู้ปกครองมานั่งรับชมด้วยกันนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบ
บุกครับผม
จริง จริง จริงจริง
โอ้แต่เช้าครับผม
เรื่องปืนนี่ไปเถอะเช้าแค่ไหนก็ไป
ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก ตี 5โอ้ยเกือบ6 โมงแล้ว บุกบ้านช่างเจี๊ยบนครปฐมครับผมดูเวลาด้วยว่าบุกกันกี่โมง <laughs>
จริง
นัดกันไว้ตี 4ครับผมอาจารย์ยศมาถึงประมาณ เกือบตี 5
ปกติครับเรื่องปกติเเรื่องสายเรื่องปกติของผม
เป็นเรื่อง ปกตินะ
เดี๋ยวไปเคาะ ประตูบ้านเลย
เดี๋ยว เราข้ามสะพานนี้ไปแล้วก็วิ่งไปอีกหน่อยมันจะมีทางยูเทิร์น
ดู return นะ
ติดตามรับชมครับจะไปทำอะไรครับวันนี้ หวานเจี๊ยบ โอ้โหล้นน่ะ
เออโดน
บอกไอ้วันนั้นน่ะล้นน่ะโด่งอ่ะ
แม่งก็นอนไม่ได้อ่ะ ทรมาน
ก็มันทั้งวันน่ะมันกินทั้งวันแล้วโอ้โห
เนี่ยพ้นสะพานนี้ก็ไปอีกสะพานหนึ่งแค่นี้นะ
ไปอีกใช่
เออก็รีเทิร์น
นี่ อย่างเงี้ยหลับได้แล้วไหมเนี่ยจะได้หลับรอ
อ่า โดน
ได้
นี่เรานี่เลย ถนนกาญจนาภิเษกนครปฐมเนี่ยบรมราชชนนี นี่ครับผม นี่วันนั้นหนูลงนี่ก่อนเลย ตามรถไอ้นี่ไอ้ รถ อะไรนะเอมิเลน ถ่ายเข้าไป <laughs> โอ้โหไปยูเทิร์นกลับมาแล้วต้องมาขึ้นใหม่เนี่ยอีกทีหนึ่ง
เนี่ยบ้านเจ๊ก็ไปสุดท้าย
มาถึงบ้านช่างเจี๊ยบนครปฐมแล้วครับ
ยิ้มหน่อยครับ
ไปครับผม บุกครับเข้ามาบ้านช่างเจี๊ยบแล้วครับผม
ช่างยังไม่ตื่นเลย
มากี่โมงวะเนี่ย ช่างยังไม่ตื่นเลยอะดูดิ
มืดมืดมืดเลย
มืดเลย
จะตื่นได้ไงดูเนี่ย
โอ้โหถึงว่า
ยังไม่หมดอ่ะ
มืดตึ๊บเลยอะ
เฮ้ย ไป
โอ้โหนี่ เอาละครับ
นี่ ไม่เราของเราเราก็
บ้านเราเอง
มาจะรู้อะที่เปิดตรงไหน
บ้านเราเอง โอ้โห สวยงามครับ หวานเจี๊ยบครับ
ได้กินแกง
พลาดเลยมานี่ เด็ดเลยเนี่ย
ไม่ผัดเลย เอาไง
เอาไง
กลับแล้ว
ไม่ทันแล้วเดี๋ยว
จะรู้ว่างี้รู้ย้อนกลับแล้วก็ดี
เดี๋ยววันนี้พี่เจี๊ยบจะประกอบ นะครับ
นั่นไง
ทรงใหม่ครับผม
เสร็จแล้ว
2023
แต่มันไม่รู้นะ
ครับผม
นี่
ที่เราได้
นี่มันก็อยู่อย่างนี้นะมันไปอย่าง
ได้ทำคลิปไปนะ
ทำคลิปไป
นี้นะ
ครับผม
นะครับเขาบอกงั้นนะครับ
มันกลับอย่างนี้อีกทีนะเนี่ย
บัดนี้ได้สำเร็จรู้เรื่องเลยครับ
เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยที่
สวยงามครับผม
ครับ
คุยกับเสร็จแล้วคืออะไรนะตีไอ้
พยุงไฟ
ยุงไฟอย่างนี้ไฟไหม้ไปยืนข้างโด่งไม่ได้นะ
ลองอะไรเนี่ยหมดแล้ว
<laughs> ยืนข้างมันไม่ได้แน่ ไฟลุก
ได้
ประกอบไกลละครั้งครับผม
เหมือนเตี้ย ต้นแมวไม่ให้
บอก
นี่แหละไอตัวนี้แหละทำผมวิ่งไล่รอบบ้านพี่ต้นต้องรอบสามรอบ
เหมือนนี่เลยเหรอ ไอ้ไม้เรา
ไม่ลาว
งอเหมือนกันเลย
ก็ไอ เต้นี่มาที่ไหน
โอ้ยที่เรียนอะไรพี่แจ๊บ
ไอ้ที่หนักกว่าว่ะ ไม่ได้
อ๋อนี่ก็ไปให้อาจารย์ต้น
พี่เอามาคือเอามาเหรอ
ไอ้อะไรนะ
นั่นนะอันที่ผมไปเอามาเนี่ยอันนั้นนะ ของมันแตกไง
ท้องมันแตก
ไก่ละครังครับ
ถ้าเรารับไอ้รอยมันได้มันก็ทำได้นะ
อืม
ก็ที่เรามาล่าสุดยังไง
ช่างเจี๊ยบนี่ต้องไกลกระดิ่งนะครับผมไม่ใช่ไกลระฆัง
กระดิ่งไม่ถึงระฆังอ่ะช่างมันรุ่นสอง ไก่ระฆังเดี๋ยวเจ้าของลิขสิทธิ์เขาจะว่าเอา เดี๋ยวก่อนนะถึงนะ ใช่
โอ้ยดูเป็นไง
แม่งโค้ง
อันนี้ของพี่ใช่ไหมน้องโด่ง
ฟัง
โอ้ยดูดีเป็นไง
โค้งเยอะป่ะ น้อยเดียวนะพี่นะ ไอ้ตรงนี้คือว่าปกติพี่
มันหายากนะเนี่ยไอ้ดำๆอย่างเงี้ยปกติแม่งจะเป็นจางๆหมดอ่ะ
ราง ดีด ตามปีเลยอ่ะ
โอ้นี่ดำแบบ
ไม่ดำตรงไหนอ่ะ
ของจริง
ถ้าอย่างนี้ไม่ดำเลยนี่อันแรกเลยนะที่ไม่เปลี่ยนเอาไปเอาอันนี้ไปคืนให้พี่ต้นแรกเอานู้นมาบอกโอ้โหโด่งเอาของดีไปแลกอะไรมาเนี่ย ต้องไปกลับไปเอามาอีก
โอ้ยนี้สวย
ก็ไปเอามาอีก ต้องขอบคุณไอ้แพทย์ไอ้นั้นถ่ายไอ้รางนั้นที่มันคดอะ ถ้าไม่คดก็ไส้อันนู้นแล้วไปขุดหามัน ครับ ดูนี่ครับ
ของมันเลย
ปีกพี่หยองนะครับผม
ปีกพี่หยองครับ
rare item นะครับ
มันไปอย่างนี้
ตอนนี้ rare item นะครับผมหายากครับ
นี่มัน
ปีกธรรมดาก็
อย่างนี้
2,500แล้วตอนนี้
โค้งกลับนี้นะมันเป็นเหมือน
โอ้โห
ของจริงครับ
ราคา
เลื้อย
แล้วจะบอกว่าช้างขายปืนแพงมาแล้วนะครับเฉพาะปีกก็จะขึ้นปืน
เฉพาะปีกนี่ก็โอ้โหไม่ธรรมดาแล้ว
ไม่
อยู่ที่ความชอบครับผม
ไอ้นี่อ่ะ
ครับถูกแพงไหมว่าครับใครชอบก็ที่ไหนซื้อที่นั่น
เหมือนกัน
ก็จับอยู่ยังชื้นๆอยู่ลองใช้มือสัมผัสเลย
ครับ วันนี้มีตาด้วยนะโอ้ตาเพียบเลยราง
สุดจัด แต่
นี่ฝั่งนี้มีตา
เนี่ย
สามตาเลย
เห็นนะปากชื้นขึ้น จับประกบได้ อันนี้ก็ยังไม่แห้ง
ผมทำสีน่าจะสีเดียวกันเนี่ยแหละพี่เจี๊ยบ
ที่เราลองจับ
อันที่พี่ต้นเหรอ
ไม่ที่พี่เดินให้ผมไปอ่ะ
ไม้เดียว
อ๋อรางกันเหรอ
ยังไม่ทำสีเลย
แบบนี้
ยัง <laughs> ทั้งทำสีทำอะไร
เนี่ยช่างทำสียืนโม้อยู่นั่นแหละ
อยู่
แต่ กาพังปั๊มก็พัง
โอ้โหพังหมดเลย
พังหมดเลย
พังหมดเลย
ต้องเอาน็อตชุดไหนเนี่ยพี่ไม่ก็ไม่ สีทองที่มาที่หลังใช่ป่ะ
ใช่ครับชุดดาวไว้นั่นนะ
เอาเบอร์12เลย
อ่า
ไม่รู้ชุดไหนอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย ใช่อันนี้หรอ
เยอะ เยอะไปหมด
นี่ครับ
ที่มันมา อันไหนวะเนี่ย ไม่ใช่เหรอชุดที่สร้างลาซาด้าไอ้นั้นมาใช่ป่ะ
ไม่ชุดกล่องเนี่ยครับ
ชุดนี้เหรอ
ทำงานไม่เท่าไหร่เนี่ยพี่เจี๊ยบเนี่ยดูเลย
มันสีทองไม่ใช่เหรอชุดนั้นอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ชุดสั่งที่นั่นมาส่ง
ที่ส่งมาพร้อมพี่นะ
ใช่ใช่ครับอันนี้
รอประกอบครับผม
ประกบปีก
นี่ครับที่บอกแกบอกว่าไม้ไม่ค่อยมีนี่
ก็ปีกไม่เป็นไรอันไหนก็ได้
ขัดมาแล้ว
เข้าไปแล้ว
แกหมกไว้อยู่นี่ ไว้นี่
อ๋อหมกไว้แอบ
หมก แกหมกไว้บอกไม้ไม่มี
เนี่ยดูแอบไว้โอ้โห
โถนู่นข้างล่างบานเลยนั่น
ไหน
โอ้โหแอบไว้
หายบ้านโล่งหายเลย
ไม่ธรรมดา
ผมอันนั้นผมเอามาอันหนึ่ง
ชำไว้ไหมพี่เจี๊ยบ
เนี่ยไอ้คู่กันเนี้ยที่พี่ยศเอาแล้วพี่ยศว่าจะเอาอะ
อบไว้ใช่ป่ะ
ลูกค้ามาเจอเอาแล้วเอาไปแล้วผมว่าจะเอาไป
อันไหน
ที่ว่าพี่ยศ
อันที่
ผมใส่ยศไงอันบางอ่ะ
ว่ามันบางอะ
อ๋อเอาไปแล้วขึ้นไปแล้วเหรอ
ยังไม่ขึ้นเลยวันนั้นมา
เขาหมกไว้อยู่
แล้วมันใช้ได้ป่ะ
ได้
แต่ทำเล็กๆก็ได้
ทำมินิไง
ผมก็ทำเล็กๆไง
สวยครับปีกพี่หยองสนใจทักไปที่ Facebook ได้เลยนะครับผม
นี่ดูอาจารย์ยศขัดให้
ลายอะไร
เงาวิ้งนะครับ อาจารย์ยศ
อยู่อาจารย์จะต้องวิบวับ
วิบวับ
วิบวับ
ต้องเงาหมดครับผมก็เงา เดี๋ยวผมหานี่ก่อน
ไว้ส่องกระจกเอาไว้หลอกล่อคู่ต่อสู้ไหม
ปีกเงาเงาเนี่ยฝาน้ำเงิน
เราจะ test ครับผม
ตีจุดเลยไหมล่ะพี่เจี๊ยบ
ปืนช่างเจี๊ยบ นี่
โอ้โหไงล่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ไงล่ะ ไงล่ะ
เขาให้ยิงฝาเขาให้ยิงฝา
ไงล่ะไงล่ะ โดนไหมล่ะ
เขายิงฝา
นี่ตะเข็บฝาล่างด
โอ้โหจะเก็บฝาล่าง
ู
เขายิงฝาไปเล็งคอขวด
น่ะดูดูดู
แหมว้ายิงไม่โดนเดี๋ยวไม่โดนว้ายโอ้โห
โคตรกาวอยู่เนี้ยพี่ยศ
เอาไปแล้ว
เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวขนาดขวดเลยยิงคอขวดยังยิงไม่โดนเลย
ให้เลี้ยงไว้ก่อนให้มันโต
โอ้ เอาลูกศิษย์ ลูกศิษย์เอา
นี่
นี่
เนี่ยเหมือนเนี่ยไง
แตะฝาเลยเนี่ย
แปะฝาเอาดู
ของจริงของจริงเนี่ย
ติดไหม
เปล่า
โอ้โห พอกันเลย ลูกศิษย์กับอาจารย์
เดี๋ยวเราไปคุยกันที่สำนักว่า
กลับดีว่ะ
อะไรวะโอ้โหเสียหมดเลยลูกศิษย์กับอาจารย์
ลูกดอกไม่ดีว่ะ
ลูกดอกงอเนี่ย งอจริง
ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับผม
ครับผมเดี๋ยวมาลอง
สวยงามครับ
เจ้าของมา
test กันนะครับผมเป็น
รอ
ตรงนี้จะเป็น
เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบเทสให้ก่อนครับ
ช่วงชักอยู่
69 70
70นะครับใต้ปีกหน้ากล่องนะครับอยู่ใต้ปีกหน้ากล่องนะครับ70นะครับผม
อ้วน
เดี๋ยวมาใช้ลูกดอกพี่ยศนะครับ
ปลาวัด
ลูกดอก
สำหรับลองเป้าโดยเฉพาะครับ
จัดไปครับผม
ส่งมาในกลุ่มอ่ะ
ในบ่อนี้หลายลูกเลยครับลูกพี่ยศนะครับคาด
เขาทำไว้ให้ขาดง่ายไง
ใช่ครับไม่ได้ซื้อกันบ่อยครับ
ใช่
มาลองระบบไกนะครับลอง safe นะครับ
safe ครับ
อันนี้ safe อยู่นะครับ safe แล้วก็เหนียวนะครับ
safe อยู่ แน่นตึ๊บ
กด safe ได้ปกติครับ
รอนี่ เขาเทสแล้วแต่เราเขาจะให้ลอง
เดี๋ยวลอง test กัน
เดี๋ยวเอาขวดกาวครับผม ระยะประมาณ10 เมตรโดยประมาณครับ ขวดกาวครับผม ขวดกระเด้งเลย
โดด กระโดดครับ
หวานเจี๊ยบครับผม
จริง
สภาพนี้
แม่นครับแม่นครับ
ไม่ติดหรอกแต่โดด
อะไรโดงบอกงั้น
เที่ยวไป
ของจริงครับผม
แน่นอนแน่นอนอะไรวะโดงบอกแน่นอนแน่นอนอะไรวะ
นะครับผม แน่นอน
ไหนขอชมปืนนะครับ
อ๋อผม สูตรต่อผมเลิกยิงมานานแล้ว
นี่ศูนย์เป็นศูนย์
ดอก
ตอนะครับผมเป็
อ๋อโดงสั่งตัวต่อ เนี่ยผมว่าแบบนั้น
นศูนย์โค้งครับ
แล้วเจี๊ยบ
งานพับนะครับผม
เอาไอ้นี่มาแล้ว
เสียงไกลกิ้งกิ้ง
เดี๋ยว
ไปเบอร์มาแล้วแต่
กิ้งกิ้ง
มาให้ลอง ส่งลองเลยครับเจ้าของ
เดี๋ยวให้น้องโด่งลองครับผมเจ้าของ โอ้โหพยุงไฟครับผม
รับมอบอำนาจครับ
แล้วไปยิง
ผมอ๋อเร็ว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 ร้อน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 
ร้อนของร้อนของร้อน
โอ้โหของร้อนของร้อนพยุงไฟครับ สุดจัด
ถือนานได้
ถือนานไม่ได้ไปอยู่ข้างโด่งไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันร้อน
ถ้ามันไม่เข้ายังไงมันอาจจะเป็นแสงลงแปดนะครับ
ของแปดบอกว่ามีกระบอกเดียวพอแล้วที่ไหนได้ตอนนี้บานไปหมด
ต้องเหน็บป่ะพี่
งานสะเทือน
ต้องเหน็บป่ะ
เหน็บได้
เดี๋ยวเจ้าของเทสครับผม
ช่างทำปืนยังมีน้อยกว่าคนอื่นเลยนะ ช่างทำปืนยังมีน้อยกว่าผมเลยนะ
น้อย ผมมีสองบอกเอง น้องกวนนู้นด้วยนะ
ปวดนี้
เอาเรื่องครับผมเดี๋ยวน้องโด่งจะเทสครับยิงขวดเลยครับผม ครับ
โอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมาก
โอ้ย
เอาใหม่ซ้อมบ่อยๆ
ลูกศิษย์อาจารย์ยศนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอาใหม่ซ้อมบ่อยๆ
เลี้ยงไว้เลี้ยงให้มันโต
สองอุ้ยอันแรก ตัวมันเล็กเลย
นี่ครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูดีกว่าว่าของจริงเขายิงกันยังไง นี่ก็
ใกล้วิ่งทางลัดข้างในอ่ะบ้านพี่ต้นกับบ้านผมอ่ะมันก็วิ่งเจอกันทุกวัน
เดี๋ยว จะขออนุญาตเท
ใกล้
สให้น้องโด่งนะครับผม
มันเหมือนวิ่งกันมาก้อนเขาจะมายิงบ้านยิงปลาแถวบ้านผมบ่อย
ก็ช่วงชัก 70 ครับ
แสดงว่าอยู่ติดกันเลย
อยู่ที่ติดกันเนี่ยโอ้โหเราก็คนทางนู้นอยู่แล้วปืนจะทำก็ เราเล่นปืนมาก่อนแต่ทางนี้คนเล่นปืนน้อยแถวนี้โซนเนี้ย
ไม่เคยยิงก่อนเลยนะครับผม ครั้งแรก
ทางนู้นคนเล่นปืนเยอะไอ้น้อยมันได้ลูกค้าทางนู้นเยอะนะเพราะว่าปืนมัน
เดี๋ยว ขวดกาวโยนมาก่อนเลย
ทำไปแล้วก็ถามว่าไวไหมมันก็พอทำพอกันแหละพี่ วันละอันเหมือนกันผมก็ทำมานานเนี่ยผม ไม่ค่อยทำแบบนั้นเลย ผมทำเรื่อยๆผมไม่ค่อยรีบถ้าผมรีบก็ผมทำ
กดเซฟเรียบร้อยครับ กดกาวนะครับผม
มันมือปืนสั่นไปตกเมื่อกี้นี้เห็นไหม
ไม่เคยจับปืนมาก่อน
นี่ ต้องธรรมดาครับ
นี่ดูขวดดูขวด นี่
มาสายมันพลาดไอ้หนู
ต่ำหน่อย
วัน
น้องโด่งครับ ลองให้ว่าคนยิงแม่นเขายิงกันแบบไหน
นี่
แหมลูกดอกลูกดอกอะไรครับ
ดูดอกอาจารย์ยศหนองเสือนะครับ
นี่ของดีน้องเสือ
เอาไว้เทส
เอาไว้เทสโดยเฉพาะครับ
เอาไว้เทสโดยเฉพาะ
ยิงปลาไม่กินปลา
ไม่กินปลากินแต่ขวด
ถ้าใส่ดอกพี่ยศได้ก็ใส่ได้ทุกค่ายครับ โดยมากจะใส่ไม่ได้ของพี่ยศอะ
น้องครับขวดกาว
ขวดกาวครับผม
เต็มโทษท่าเลยเต็มตองเลยพี่
นี่
ไม่โดน
เหมือนกัน
ไม่
เหมือนกัน
ตั้มเหมือนกัน
โดน
เหมือนกันน่ะ
ไม่โดน
เกียร์กันเกียร์เต็มตอเปล่า
เต็มต่อ
ไม่ใช่เล็งหัวตอนะเล็ง
ไอ้พวกเล่นหัวต่อ
โธ่ เอ้ย
นี่เล็งหัวตอตั้มหมดแหละ
คุ
ต้องยิง
ยไว้ซะเยอะ
ตรงเล่มเนี่ยเหรอ
ฐาน เนี่ยอยู่นี่แถวเนี้ย
เฮ้ย
เล็งโคนเลยอ่ะ
อาจารย์คุยไว้ซะเยอะเลยนะ
เล่นปลายนี่ปลายตั้มหมด
ซ้อม
ซ้อมอีกแล้ว
ซ้อม
โอ้
เพราะเราไม่ได้เล่ทำส้นตั้งแท่นน่ะเอาส้นจีลงทาบไปเลย
อ๋ออย่างนี้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
แตะเลยแตะเอาฐานน่ะโด่งเอาฐานน่ะ
ขออีกทีขออีกที นี่เนี่ย
เดี๋ยวดูที
อ๋อเขา
แตะ
สองครับ
เพิ่งบอกมา
ตรงนี้ฐานใช่ป่ะ
อ๋
ตอนี้คือท้าเป้าเลยอ่ะตอแตะเป้าเลย
โอ้โหได้เรื่อง
เออเอา
เอาใหม่ ถ่ายวิดีโอ
ตอแตะเป้าเลย
ใหม่ครับลอง
เพราะก็เราเอาปลายไปจิ้งไปจี้มันอ่ะมันก็เท่ากับว่าเหมือนเราใต้เป้าไง
นี่เลย อ๋อเมื่อกี้เขาไม่ได้บอกไงมันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ตายบอกเลย ถ้าเป็นปลา
เลี้ยวๆไปเลยแบบ
ก็เราไปทาสีให้มันแดงใช่ป่ะเราก็สีแดงแตะเป้าเลยโป๊ะเลย แต่
เราเลียวๆเลยไม่ต้องตัดเลยครับ
ขวดกาวมันไม่ได้ว่าใหญ่มากอยู่แล้ว
ให้รู้ไปเลยว่าเขายิงไม่แม่นจริงๆ
ของจริงเขายิงแบบไหน นี่ หนุ่มครับยิงเขาตูดเลยดีกว่า
เราต้องเชื่อสิ่งที่ตาเห็น ไม่โดนอีกแล้ว
นี่ ข้ามเหรอวะ
ไม่โดนอีกแล้ว
รีบเกิน
อันนี้เกิน
แต่รีบเกิน
เราต้อง
อ่ะพอแล้ว
รีบเกินพออ่ะ
เชื่อในสิ่งที่ตาเห็นนะครับ FC ทุกคน
ยัง ไม่พออีก
ยัง
ยังไม่เลิกอีก
อายไม่พออีกเหรอ
เลียวๆไปเลยครับผม เชื่อยังว่าอาจารย์ไม่แม่น
จบ
เปลี่ยนอาจารย์ทันนะ
จบจบเลย
จบเลย
นะครับผม
<laughs>
ทีนี้ผมรู้แล้วหลักว่ามันเป็นยังไง
เมื่อกี้โดนไหม
เมื่อกี้ไม่โดนเพราะว่า
ผมยิงไม่โดน
เรายังไม่เคยจับปืนนะครับ อันนี้ ครั้งที่สองครับผม เอาขวดกาวเลยครับ
ยังไง
นี่ดู
ดูไม่โดนครับ
โดน
กระเด้งเลย
มุดไปเลยอ่ะ มันแต่อาจจะไม่ติดอ่ะเพราะมันมุดเยอะ
มาส่งมอบสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์
นี่ครับ ท่านใดที่
สั่ง
สั่งปืนช่างเจี๊ยบนะครับผมจะได้สติกเกอร์ไปด้วยครับเดี๋ยวช่างเจี๊ยบแจกให้นะครับผม
ครับผมก็ขอขอบคุณทีมงานสายคลองพาเพลินครับที่ทำสติกเกอร์มาให้นะครับโดยเฉพาะพี่ยศนะครับผม
ครับผม
ลูกดอกหนองเสือนะครับ
หวานเจี๊ยบครับ
อย่างไรก็ฝาก ผลงานของทางพี่ยศไว้ด้วยนะครับ ลูกดอกนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
ครับผม
ปายศออนิวนะครับ
หวานเจี๊ยบ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับ
น้องโด่งจะเทสคู่กายนะครับผม ชัก70ครับ หมดกาวเลยครับผม
ของจริง
เอา โอ้โห
เนี่ย อุ้ย
กระจาย
ไง
จริง
มันรู้จะ
ของจริงไหม
ตายอย่าเลย
ของจริงครับเนี่ยเขายิงกันอย่างนี้
นี่ ทีนี้เราหมดของละ
ไปนู่นเลย
โอ้ย
ขึ้นฟังแล้วนะ
ขึ้นฝั่งไปเลย
โอ้ของจริงครับ นี่ พยุงไฟนะครับผม กระบอกที่เรา มาทำคลิป ตอนนั้นนะครับ ที่ว่าเหลาท้ายนะครับผม ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นคู่กายน้องโด่งนะครับผม ทีมงานสายคลองพาเพลินเราอีกหนึ่งคนครับ ก็หวานเจี๊ยบครับ ฝากผลงาน ช่างเจี๊ยบนครปฐมไว้ด้วยครับผม ใครสนใจก็ ทักไปที่ Facebook ช่างเจี๊ยบนครปฐมได้เลยครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ทำยากๆ โอเคครับ ยากยากแล้ว เช้าเวลา ไกลๆละครั้งนะครับ ดังนิดนึงครับ ไม่ดังมากครับระฆังเล็กครับ
ระฆังเล็ก
มาทดสอบขวดกาวนะครับ
กดกาวครับผม
ยางยิงก็ 6-7 เมตร โดยประมาณครับ
โดยประมาณครับ นี่ครับ
หนักแน่นครับ ใช้ได้ครับ
หวานเจี๊ยบครับผม
หวานเจี๊ยบ
นี่ครับขวดกาววิ่งครับ ของจริงครับผม
ครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจงานก็ติดต่อสอบถามกันครับ ใน Facebook ปืนยิงปลาช่างเจี๊ยบคอนผมนะครับผม ลูกค้าที่สั่งไว้ก็ เดี๋ยวถึงคิวก็จะไล่ทำให้นะครับผมใครที่จะสั่งใหม่ก็ติดต่อมาคุยกันนะครับเพราะว่างานช่วงนี้งานก็จะ รอนานนิดนึงครับผม ครับผมก็ฝากผลงานด้วยครับ
ครับหวานเจี๊ยบครับผม
สวัสดีครับ